เนี่ยนุชอยู่ในทุ่งทานตะวันแล้ว ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่นี่แบล็คเบอร์รี่ เฮ้ยเกีย ไปต้นแอปเปิลจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ของช่อง Sunisa สะใภ้ฝรั่งเศส วันนี้เป็นอีกวันที่สดใสคือตื่นเช้ามา แดดจ้าน แดดจัดจ้านมาก 12 องศานะคะเพื่อนๆ เบาๆ นุชชอบแบบนี้ ลมเย็นเบาๆ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูทุ่งทานตะวัน ไปถ่ายรูปที่ทุ่งทานตะวันกันค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อน อันไหนที่ สดใสสดชื่น ออกจากบ้านได้นุชก็จะรีบออกค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าหนาวเราจะออกยาก คนรอบๆหมู่บ้านเขาจะปลูกทานตะวันไว้ เอาไว้สำหรับทำ น้ำมันดอกทานตะวัน และหลังจากนั้นนุชก็จะพาไปดูต้นแอปเปิลไปเก็บแบล็คเบอร์รี่สดๆทานกันค่ะ
โอ้เช้านี้อากาศดีมากเลยทุกคนแดดสดใส
ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนุชไปเตรียมจักรยานก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้นุชจะพาไปดูดอกทานตะวันแต่เช้าเลย อากาศดีวันนี้ดู แดดดีมาก เมื่อวานฝนตกมุ่นเม เดี๋ยววันนี้เราไปดูดอกทานตะวันกัน นุชจะรีบไปรีบกลับ เพราะว่าแดดมันจะหมด ดอกทานตะวันในประเทศฝรั่งเศส เขาจะบาน ช่วงนี้อะค่ะ ช่วงหน้าร้อน มันจะเป็นทุ่งทานตะวันที่เขาใช้ทำน้ำมันดอกทานตะวัน รีบไปรีบกลับหน้าเนอไม่ต้องแต่งแล้ว สวยธรรมชาติเนาะ เอาจักรยานออกก่อน โอ้ เจอแขกไม่ได้รับเชิญ เอสกาโก้ว้าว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  หอม กุ๊กกู ไปดูดอกทานตะวันกัน ไป
พร้อมแล้วก็ไป สังเกตว่านุชเอาสายคล้องโทรศัพท์คล้องไว้ที่คอ ช่วงนี้อุปกรณ์ยังไม่ค่อยพร้อมในการถ่ายทำวิดีโอ นุชก็เอาที่สะดวกไปก่อนเนาะ อาจจะสั่นกันยึกกระยักไปบ้านต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนนะคะ แต่ใจนุชพร้อมมากที่จะพาทุกคนไปดูทุ่งทานตะวัน แล้วก็อากาศสดชื่นมาก ตอนนี้ก็ขอล็อก ห้องเก็บของแล้วก็ล็อกบ้านก่อน สังเกตว่าหอยทากก็ยังไม่ไปเลยค่ะ คนฝรั่งเศสเรียกหอยทากว่าเอสกาโก ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ ไป จัดเซตอุปกรณ์ ระหว่างทางอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคน แต่นุชก็อยากถ่ายวิวริมทางไว้ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบค่ะ แล้วก็สวยด้วย
ไป
ไปกันเลย จุดนี้ก็จะเป็น
อยู่กลางป่า
โรงงานผลิตพลาสติกค่ะ ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน หลังจากนี้เราก็จะถึงทุ่งทานตะวันแล้วค่ะทุกคน
มีฝั่งเดียว ทุ่งใหญ่มาก ถึงแล้วทุกคนทุ่งทานตะวันอยู่ด้านหลังนี้เอง <laughs> จักรยานคู่ใจ สดชื่นตอนนี้ประมาณ16-17 องศาฝั่งเนี้ย แถวนี้ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบ บ้านต่างจังหวัดนู้นเลย คิดถึงทุ่งนาบ้านเราเลยมันมีบ้านคนอยู่ตรงนู้น ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากทุกคน ดูดูดู อันนี้แดด หันไปทางนี้อะเนาะ ดูไกลๆดอกไม่ใหญ่ มาดูใกล้ๆพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่มาก บึ้งบึ้งบึ้ง โอ้โห ป๊าดเนี่ยนุชอยู่ในทุ่งทานตะวันแล้วทุกคนประเทศไทยเลย พระอาทิตย์จะมาขึ้นทางนู้นทีนี้ดอกทานตะวันเขาจะหันไปทางนู้น แต่อันนี้ก็ใหญ่มาก ดู ดอกเบลอเลย โอ้ทุ่งทานตะวัน ดูดอกนี้สิดอกเบลอเลย โอเคมากทุกคน กำลังตามมาก บายบายทุ่งทานตะวันแล้วมาเที่ยวใหม่นะ แค่ช่วงนี้แหละเนาะหน้าร้อน ไป บายบายทุ่งทานตะวันบายบาย
หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูต้นแอปเปิลแล้วก็ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่สดๆทานกันจ้าทุกคน ไปด้วยกันเลย
บายบายทุ่งทานตะวัน กลับแล้ว บรรยากาศ ดูทุ่งทานตะวัน บ้านหลังนี้ปกคลุมด้วยต้นไม้ ข้างในเป็นหมู่บ้าน ลาลาลา เข้าบ้านทางนี้ นี่เป็นโบสถ์ ลาลาลา ดู เยี่ยมเด้อ เว้ย พี่นุชมาเจอแอปเปิลริมทาง ต้นแอปเปิล ลูกนี้ร่วง แอปเปิลริมทาง เป็นของ
แอปเปิลตอนนี้คือยังไม่พร้อมทานค่ะลูกยังเขียวอยู่ยังไม่สามารถทานได้
ใต้ต้นแอปเปิลจ้า เจอแบล็คเบอร์รี่ด้วย
ส่วนแบล็คเบอร์รี่ตอนนี้พร้อมทานมากเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนแบล็คเบอร์รี่จะออกลูกเยอะมากไว้วันหน้าเดี๋ยวหนูจะมาเก็บเพื่อที่จะไป ทำอะไรทานแปรรูปทานเนาะตอนนี้คือเก็บทาน นิดหน่อยไปก่อนเนาะ
ดูน่ากินมากทุกคน อย่างใหญ่ นี่แบล็คเบอร์รี่ เฮ้ยเกียร์ เมื่อวานฝนตกไม่เป็นไรไม่มีฝุ่น แซ่บ ใกล้ๆ ช่วงนี้แบล็คเบอร์รี่กำลังออก
จากนี้เราก็ จะปั่นจักรยานกลับบ้าน จบภารกิจวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิป ชมทุ่งทานตะวันที่อยู่ใกล้บ้าน ปั่นจักรยานไปได้ไปเองได้
สวยอะต้นไม้
แล้วก็ไปดูต้นแอปเปิลพร้อมกับเก็บแบล็คเบอร์รี่สดๆ ทานกันใต้ต้น ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ ดอกไม้ผลไม้ก็จะออกพร้อมกัน ให้เราได้ชม หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเราก็จะ หาดูยากแล้วค่ะ มันก็จะหนาว อากาศก็จะเย็นมาก ถ้าที่ฝรั่งเศส ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามของ FC ของช่อง Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสนะคะ ไว้วันหน้านุชสามารถปั่นจักรยานพาเพื่อนๆไปชม
ถึงบ้านแล้
ไปดู
ว
สิ่งดีๆ สดชื่นสดใสทำให้ชีวิตทุกๆวันมีชีวิตชีวา นุชก็จะ ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ กับสำหรับ สะใภ้ฝรั่งเศส สาวโคราชที่อยู่ในบ้าน ชนบท ที่มีภูเขาล้อมรอบ แต่อากาศสดชื่นนะคะ นุชชอบหลงรักที่ฝรั่งเศส บ้านต่างจังหวัดหลังนี้เลย ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ